Mi mente cuando piensa en ti, hablándome en otro idioma, sí, baby. Hey, 사랑한다고 말해줘, 사랑한다고 말해줘. Dímelo lento, baby, más lento. 사랑한다고 말해줘. 사랑한다고 말해줘. Give me up one night, give me, give me 아마 수키스처럼 나잖아. We can take it slow. Hanging on the despacito flow. 반해서 처음 봐서 baby 혼자 있어 yeah. 시간 있어 여기 나가서 좀 마시자. 밖에 놀라면 먹자. 아직 집에 가지마. You could tell me any day. 요즘 너만 생각해. 뭔가 봐 답이 계속 안 오네. 버릇한 들어봐. You and I 늦었지만 better not than never baby alright. 밤늦게 on my mind 말해줘.
ตอนนี้เราอยู่ที่เมอร์คาโดซานมิเกลนะคะ ตั้งแต่มาถึงสเปนยังไม่เคยกินหอยนางรมสดๆแบบนี้นะ เดี๋ยวจะลอง แต่ว่ามันไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ มีแค่มะนาว แต่ลองดูนะ เห็นเขาบอกว่ามันสดอร่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิม แล้วก็มีขนมนะคะ ของอเล็กซานดราโอ้ยใหญ่จัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตักยังไงเนี่ย ไอ้ยไอ้ไอ้อ่ะบีบมะนาวก่อนบีบมะนาวก่อน มะนาวบีบมะนาวดูนี่นะ อ๋อตาตาตาอืม อ่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวมามิป้อนนะคะ โอ้ยน้ำหอยแบบน้ำกระจายอ่ะ
ชิมนิดนึงนะ
อ่ะลองชิมไหมนะ <laughs> อ่ะนะ ลุยนะคะหนึ่งสองสาม อืม อืมอืม
โอเคจะลองอันนี้
สดสด
จะลองอันนี้แล้ว
อืม
จะลองอันนี้แล้ว
ตอนนี้แล้วเอาค่ะนี่ลองชิมเค้กนะ สดสดสด
โอเคเค้ก หวาน
หวานใช่ไหมอืม อร่อยอร่อย
เค้กเขาได้ด้วย
นี่บลูเบอร์รี่ อืม เดี๋ยวกินหอยแล้วเมื่อกี้ขนมไม่เข้ากันอย่างแรงเปรี้ยวเลย กินหอยอันนึงก่อน หนูเอาอีกไหม
อะไรฮะ
อันนี้ป่ะ
เขาใส่บลูเบอร์รี่ที่มันแบบนี้ข้างใน
อืม ไอไอบีบมะนาวนะคะ
อันนี้น่าจะกินได้ อันนี้กินได้นะ
ได้ใช่ไหม อ่ะ นะคะ หอยใหญ่กว่าหน้า หอยใหญ่กว่าหน้า อ่ะนะมันไม่กินแล้วนะ โอ้ ไม่กล้าซดน้ำนะ เราไม่กล้าซดน้ำเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตักเอานะเดี๋ยวหมดไหมเนี่ยคำเนี้ย หนึ่ง สองสาม
ขอชิมเสนอให้ด้วย
อืมอืม อืม หอยหวานแต่ มีรสชาติเค็มของที่เมืองไทยนะแต่อร่อยสดอืม มาสเปนต้องลองจ้า
เอาเอาเอาอีกอันหนึ่ง
อืมค่ะยำอ่ะอ้ำอ้ำ อ้ำยำม
เฮ้ยไม่ได้
ี
ไปซื้อ
กัด
เบียร์หน่อย น้ำมี
น้ำ เดี๋ยวไปกรอกเอาเดี๋ยวไปกรอกเอา
You don't need any more clothes today?
ฮะ
อันนี้นะคะ เมนูต่อไปคือข้าวผัดสเปน
หนูกินหนูเลือกมา
อ่าข้าวผัดสเปนแบบ เอ่อมังสวิรัตินะคะ <laughs> มีแต่ผักไม่ได้เอาแบบซีฟู้ดอะไรเดี๋ยวลองชิม อันนี้อเล็กซานดรายังไม่เคยกินนะ แต่มามี่เคยแล้ว อยากลองอ่ะให้ลองดูนะคะ อ่ะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง อร่อยไหม ร้อนเหรอ <laughs> อ่ะลองชิมนะ
ไม่ใช่
อืม หอมกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็อร่อยดีนะใช้ได้ข้าวผัดสเปนพาเอล่า อืม เขาน่าจะมีมะนาวให้นะ
Cauliflower
อืมขอบคุณค่ะ อืม
เขาอุ่นให้ด้วย
อืมอุ่นร้อนๆให้อร่อย โอ้ร้อนร้อน อืม อร่อยอร่อย อ่า อืม
ไม่ได้ป้อนกล่อง
เหมือนจะอร่อยกว่าที่ร้านที่ฟองกิโรล่านะไอ้ไม่ฟองกิโรล่า เซโลโมลินอสอะ อันนั้นน่ะเค็ม แต่อันนี้นัวกว่า